ทันปะวะ
นั่นน่ะสิพี่
เข้าไปทำไปนู่น
ไม่น่าไม่ทันพี่
ตัว
ออกไหนดี
เชียร์ไม่ทัน
ข้างหลังไหมพี่เนไปพี่เนเลยไปนู่นใช่ไหมเนี่ย
ข้างหลังดีกว่าข้างหลัง
ไปนู่นก็ไม่ทันนะพี่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ผมวนกลับหลังนะ ให้ผมเอาตรงเนี้ย
เก็บปืนก่อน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 เดี๋ยวจบในเกมไอ้ก๊อตมายังเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
อ่าพี่
ไอสัตว์เมื่อกี้เห็นจับคู่เล่นไอสัตว์นึกว่าจะไม่มาแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเล่นบ้าเลย
จับคู่เล่นเกม
บ้านนี้มีเอพอดีเลยพี่เน
มีอะไรนะเอ็ดเหรอ
เอ
ว้าว
ใช่เดี๋ยวมาไว้ให้
แต่ต้องแต่งเต็มว่ะเมื่อกี้พี่คอมเพนกิฟตั้งแล้วก็ไอ้นี่นะ
อ๋อ
เอ่อท้ายใหม่นะ ลองเล่นดูพี่ว่ามันมันดึงน้อยอ่ะมันไม่ต้องล่ากเหมือนแบริว
มีตัวอยู่ใกล้ๆนะเนี่ย
หมายถึงใกล้เราอ่ะ
ใช่เนี่ยโซนเนี้ยโซน mark สี่อะเนี่ย แต่โซนเนี้ย
อ๋อมันหลงสองตีอะ
กระสุนทองน้อยจัดเลยวะ
มีสามสิบหกสิบ
เอาเลยพี่
กระสุนทอง ไปตีเลยก็ได้ได้อยู่มีเกาะมีหมวกอะ แต่ก่อนกูไม่เดินอย่างนี้นะกูบอกก่อน
นี่ เอาแล้ว
มึงก็รู้นี่เติ้ลแต่ก่อนกูเดินแบบนี้ที่ไหนเชี่ยต้องของต้องเต็มตัวก่อนถึงจะเล่น
มันลงแล้วถอดตรงไอ้พีระมิดอะ เรียกว่าอะไรวะเฮ้ยมาใกล้ๆแล้วนี่
อยู่ข้างบนข้างบน
นี่พีระมิดปะ
เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเกิดเบอร์
เฮ้ย สวย
เกิดเบอร์ไปน้องชายไอ้น้องชาย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไอ้เหี้ย
มันน้อยยังมีนะพี่ยังมีด้วย
เดินเอาแล้วนะพี่
ยังมีคนนะยังมีเออไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดิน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 
เดินนะ
ไกลยูเดอร์
ตามอยู่
ข้างในพี่
มันเจ็บเจ็บเจ็บข้างนอกเจ็บมาก
เฮ้ยข้างในมีบ้องด้วยเฮีย
ดาวดาว หมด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 
มีข้างนอกนะ
เจอ
มีบ้องอยู่อันหนึ่งข้างใน
กูไม่แม่นบ้องอ่ะให้คนเล่นบ้องให้คนเล่นบ้องแม่นแม่นเลย
ข้างนอกคอมา
พี่มีคูณหกให้พี่มีคูณหกเหลือ
เอาเจอแล้ว มาให้เอออยู่นี่
เฮ้ยดับเบิลยู
แม่งดีพี่
เจ อีกแล้วอ่ะ
จะนี่โนสกินไงโนสกินไงโนสกินไง
อ๋อ
จำชื่อเขาได้เปล่าโนสกิน reset ก่อนนะยาเยอะมีเยอะอยู่
บุพเพสันนิวาสว่ะ
คูณหกเหลืออันหนึ่งที่ตัว
เดี๋ยวไปเอา ดับไปเลยนะพี่เนย
อ่ะดีดอกไว้ละ
เฮ้ย
แถว
มีปาก
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี้อะพี่
เออสองตัว
เฮ้ย
เป็น
เจ็บหนึ่ง
เจ็บ เจ็บหมดเลย น็อกตัวหนึ่ง
เอาป่ะเอาป่ะพี่
ตัวซ้ายเนาะเอาไปไปไป
ผมดันนะ
น็อกยิงหนึ่งเหรอ เฮ้ยมีคนยิงมา
บุ้ม เรายิงไปพี่
ตอดเอาอีกแล้ว
สวยสวยหูดับ
หูดาบหูดาบหมายถึงมันเหรอ
เราเนี่ยพี่
เฮ้ยแฮ่
แป๊บนึงนะ
ผมขวาให้นะ
พี่กลางเลยพี่เดินขึ้นกลางเลย
มันอยู่ข้างในอ่ะตัวหนึ่งอยู่ในเนี้ยชุดแตกเนี่ยตัวหนึ่งชุดเขียว
น็อกหนึ่งปะ ซ้ำเหรอ
เอ้ยมันไปยิงกับตีอื่น ตีมันยิงกับตีอื่นด้วย
เหมือนปุ้นแตกน็อกว่ะพี่
ไอ้ตีสองอ่ะคือตีเอ้ยอยู่นี่ วิ่งขึ้นไป โดนนัดนึง
ไม่ตายเลย
อ๋อไอ้วอตอะคือตีข้างในไอ้นั่นคือตีข้างนอก
อันนี้ได้ละ
ใกล้ๆผมข้างหน้าผมพี่มองให้หน่อย
โอเค
หน้าผมสองตัวเลยว่ะพี่
หายไปไหนไม่รู้
พี่เนซ้าย
ไอ้เนี่ยตัวไอ้นอนอยู่ใกล้ๆเฮ้ยในเมือง ตีในเมืองนะคนละตีกันนะ
เชี่ยยังว่าทำไมยิงไม่ตายเกาะสามไม่คุย ขออนุญาต reset bandage ใช้ bandage
วิ่งมาปะซ้าย
มาพี่หัวแตก
สวยครับหมดละ
ตายเลย
ตัวรับตีน
ตัวรับทีนเท่แล้วสวยแล้ว
ชุดเขียวชุดเขียวตายแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรสี่คิว นี่แค่แบบวงแรกนะครับน้องๆอ้าวเฮ้ยสโมกหาย
อะไรครับพี่
พี่มีกุญแจห้องลับนะ
ผมก็มี
ศพไปไหนหมดล่ะ นี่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 
นี่คุณไกลเหลืออีกไหม
มีแค่คูณสามว่ะศพนี้
มีสี่
ตึงเกิน <laughs> นี่ไงเข้ามาแล้วนี่ no skin นี่ ตึงเกินไม่ตึงหรอกวันนี้พี่เนไปวันเนี้ยวันนี้เนได้ได้เล่นแค่ตอนเนี้ยตั้งแต่สี่ทุ่ม ถ้าเล่นตั้งแต่บ่ายสามเหมือนทุกๆวันยิงไม่ได้หรอกครับเวลาเนี้ยบอกเลย
สมองบวมไปแล้ว
ใช่ มันมันมันไม่ได้อะไรมากไงแล้ววันนี้ร้องไห้ไปช็อตหนึ่งด้วยก็เลยแบบ เหมือนมันได้เคลียร์อะดรีนาลีนในตัวออกอ่ะ คอมเพนเหลือ
ได้แล้วครับผม
แต่คอมเพนสไนด์
คอมเพน เอ อาร์ เหลือ
ถ้าร้องไห้มันโลถ้ามันร้องไห้มันโล่งหัวเลยนะพี่
ทางนู้นมีนะพี่
ใช่ถ้าเราได้ระบายออกมาไม่ว่าจะทำเหี้ยอะไรมึงร้องเลยเหี้ยการร้องไห้ เขาบอกผู้ชายร้องไห้ผู้ชายงอแงใช่ก็กูงอแงแล้วไงหนักหัวใครหรือยังไง
เออจะงอแงไต่เดียวได้นะเออ
ไปเว ไปเวโหดซะแล้วไปเวโหดซะแล้วกู
ร้องไห้ไหมพี่
เครียดครับหลายๆเรื่องโถมเข้ามาแล้วก็เจอ ที่บ้านพูด แทงใจนิดๆหน่อยๆมันก็เลยแบบมันตันแบบไม่ใช่มันตันหรอกมัน มันสะอึกอะเวลาเอ้าทำไมแม่พูดอย่างนี้อะไรเงี้ยมันจะเป็น feel แบบเอ้าทำไมพูดอย่างนี้ล่ะอะไรเงี้ย
เฮ้ยยังก่อนหนึ่งอยู่เลยพี่อะ โอ้แล้วดูวง
วงอย่างเลวยังไงก็บีบเราร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่ว่า ทำไมมันกินไปอย่างนั้นวะน่ะ
ไม่ต้องเหนื่อย
วัน วันก่อนกูเล่นกับใครวะที่พากูออกนอกวงอะไอปินหรือเปล่า
รออะไรล่ะ
<laughs> ไอ้เชี่ยกูขับออกทำไมอ่ะ
มันยิงล้อแตกอ่ะแล้วเราก็เหินเนินออกไปเลย
เออไปเลยฮะเราหน่อยวะ บัดดีโนสกินนะครับว่าแต่ชื่ออะไรอ่ะชื่อโนหรอหรือว่าชื่อสกินหรือว่าชื่อ อะไรยังไงไหนซิบอกสิ มีใครเจอ cheek pad บ้างไหมอ่ะ
ที่แท็กเนาะไม่เจอเลยเอ้ยเจอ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 เก็บไปละ
มีอยู่ศพหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวแรกกับคอมเพลนเลยพี่มีคอมเพลนเออาร์ให้
แลบเหรอ
ได้แล้ว เดี๋ยว
อู้คอมเพลนเออาร์สองอันเลยตรงนี้วางไว้
ผมไม่อยากได้ยาน้ำอะตอนนี้
พี่มีแบ่งให้สองหก
โอเค สวัสดีครับสวัสดีคุณดูครับสองคน
เอ็มสองสี่เก้าใครวะเนี่ย เฮ้ยได้ได้ cheek pad แล้วก็ทิ้งเลยน้อง
โอเค
เดี๋ยวแบ่งหินยาน้ำให้
ไปยิงกันมันเลย
มันไปไหนกันหมดวะอ๋อเรามองนอกวงทำไมอะ มันออกได้ใช่ไหมเนี่ยนอกวงเนี่ย
ได้พี่เหมือนวันนั้นอะที่เราไปตายกันอะ
อ๋อเหรอเพิ่งรู้ว่าออกได้อะ
<laughs>
แต่ปกติอะอย่าง map พวกวิลามาอิเลนเกลมันกั้นเลยนะไม่ให้ออกเลยนะ มาก็อตอะ
ขอบคุณครับ
เออ
ไหนวะผมเห็นประตูลับอยู่อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ประตูลับมันจะอยู่แบบแบบแบบอันนี้นี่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 
อยู่ข้างนอก
ใช่มันจะเป็นนี่นี่ mark mark หนึ่ง mark หนึ่ง
ตรงนี้ใช่ป่าว
ศพนี้ไม่ได้ดูเลยดีกว่ามันปืนอะไร อ๋อมันมีปืน smoke smoke พี่แบ่งได้นะพี่มีสี่
ผมขอสักสองเลยพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ drop ตรงนี้พี่ drop ละ พี่จะเก็บระเบิดตรงนี้ลูกหนึ่ง เออกุญแจห้องลับมันมีอันนี้ด้วยว่ะมีน้ำหนักด้วยนะหนึ่ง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 ความจุ
คนเดียวเลย
ยิงบอทเหรอสี่ตัวเฮ้ยพวกมึงพวกมึงช่วยพูดซิว่ากูยังไงวันนี้ปิ้นอ่ะปิ้นเริ่มคนแรก
ใช่
วันนี้พี่เนเป็นไงวันนี้เอทของเขาเอทสามสองของเขาเป็นไงวันนี้
ยิ่งกว่าใบมิดโกนยินเล็ต
เหยียดแค่เวลา ไอ้ก๊อตพูดซิก๊อต
คม
เออเติ้ลเติ้ลโฆษณาพี่หน่อยน้องเติ้ล
โอ้โห ยิงแบบนี้
เย้
หาไม่ได้แล้วพี่
เหยียดเคเลยเป็นไง
หาศพไม่ได้เลย
เป็นไง
ใช่ใช่หาศพไม่เจอตามพี่
เห็นคนมาคอมเมนต์ข้างบนปะพี่พี่ยิงตีเขาสองรอบอะตึงเกิน
อืมอ๋อมันขอเรียกแล้วพี่
เอาดิพี่เอาปะ
แล้วทางทางนู้นนะ เออนั่นไง
จัดจัด
มันคอน็อกเลย
เฮ้ย
ไม่ไม่อันนี้หลัง
อันนี้คน เอออยู่เขาเขาเนี่ย มาสี่
กลับไปช่วยก่อน
เฮ้ย อ๋อบอท เสร็จแล้วพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว mark สาม เฮ้ยสติกเกอร์สล็อตน่ารักว่ะอยากได้อ่ะไปเอามาจากช่องไหนอ่ะ
บางนี้แบบ
ยิงใหญ่เลยเฮ้ยมันยิงใหญ่เลย
ยิงไล่ให้อยู่พี่
ผมบอกครับ
อยู่ตรงมาร์ค โอ้ไม่โดนให้สักนัดเลย
ก๊อตเราต้องรีบเข้าวงว่ะ ยิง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 
อุ้ยไอ้เชี่ย
ไอ
มาเต็มเลยว่ะ
เยอะเลยเหรอมันไปช่วยพี่
อีโซปอีโซปยูโซปยูโซป ไอสัตว์ลูฟี่มาเยอะแล้วมียูโซปด้วยว่ะ มันยิงกระตี้ใครอ่ะ
อยู่ในพี่
ถอยถอยก๊อตพี่ถอยแล้วนะน้อง
โอเคโอเค เนี่ยมันสม
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเต็มเลยนะพี่
หมายถึงคนเหรอ
เฮ้ยอยู่นี้ เจ็บจัด
อยู่บนบ้านปะบนบนกระดังฮะเห็นหัว
ไอ้ โกดังไอ้โกดังโลโกดังพี่
เห็นหัวแพมแพมแล้วเห็นหัวแพมแพมแล้วไอ้ก๊อตก๊อตหน้ามึง
น็อกสอง
โอเค
เข้าไปในโบสถ์
โอ้
เข้าไปในโบสถ์ไอสัตว์คำพูดคำจา
เข้าหัวพอดี
เข้าไปในโกดังมาเติมเติมเติมหน่อย
นะ โกดังโกดังเจ็บแล้วข้างใน สามตัวสองตัว
แฟดอีกลูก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 
เนตถมได้พี่
อยู่ข้างในเอ๊ะหลัง
อยู่อยู่ข้างใน
ไม่ในห้องนะพี่ลองขวาเอาขวาสุดเลย
ที่ขวา
น่าจะไปขวาพี่
ลงขวาพี่
ตรงผมตัวหนึ่ง
พี่พี่ล็อกอยู่ถอยมาถอยมา
ข้างหน้าอยู่รั้วรั้วรั้วข้างหน้าเลยคันนี้
มีอีกตัว หมด
สวยพี่
โอเคสวย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ไปเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง
อยู่นี้เลยบ้านนี้บ้านนี้เอาหน่อยหน่อยโง่ด้วย
น็อกพี่
เอ๊ะ
อันนี้มันอีกตีใหม่แล้วนี่
เฮ้ยนี่ว่า
นี่ไง
หลังเหรอ
ใช่พี่
อยู่หิน
เดี๋ยว smoke ก่อน smoke smoke smoke
ขับยาให้พี่เน ไม่ต้องชุบพี่ปล่อยเลยไม่ทันละ
เห็นละอยู่ตรงหิน
อืมสองอ่ะ
วงเจ็บว่ะพี่นี่
ไป
ไป โคตรคม
มีเป่าวงบอกไว้ที่นี่
มีโมไซค์มอเตอร์คอร์สอ่ะ
ทันอยู่ทันอยู่นิดเดียวเอง
คนเดียวนี่หว่า
ไอ้เชี่ยเล็บนิ้วก้อยยาวแล้วแม่งกดชิปยากชิบหาย เป็นไงบอทเหรอเมื่อกี้ เอส อาร์ เข้าหัว headshot แค่นั้นแหละน้อง แล้วกูปั๊ม bandage ด้วยเอ้ยวงวิ่ง เฮียแล้ววงวิ่งเฮียละ
เคยไม่มีอะไร
พี่ไม่มีเลย มันไม่แม่นอ่าไม่ชมกูแต่ก็ไปชมไปหมิ่นมันซะงั้น เนี่ยมึงไม่เคยชมกูอ่ะถ้ามึงชมกูอ่ะ
แม่งได้ชนวงห้ากูแตก
นี่แม่นไหมล่ะเป็นไง แม่นไหมล่ะน้อง พี่ไม่แม่นอยู่ไหม พี่ไม่แม่นอยู่ไหมถามจริง
เฮ้ยหดหู่ไอ้เหี้ยตายวง
จริงสาระปิ้นเอาดี
จริงพี่
ยิงไม่โดนทั้ง
มันวิ่งไม่
ก็ทิ้งปืนเธออ่า <laughs> รู้คนเรา ดูคนเรามันจะหมิ่นอะไรกันได้ขนาดนี้กูถามจริงๆเธอ ทันป่ะได้ป่ะน้อง
ไม่ทันพี่ไม่ทันเล่นไปเลย แหม ทรมานกูสุดเลย เหลือไม่กี่ตัวพี่
ไปนอนแล้วโอเคฝันดีครับโรส พักผ่อนพักผ่อนป่าบอกปุกกี้หน่อยว่าคิดถึงนะจุ๊บแก้มทีหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งบ่นี่หรือจังใดเดี๋ยวนี้ สี่หนึ่งหนึ่งบ่นี่หรือจังใด
เอ๊ะ ด็อกไปหนึ่งตัวพี่เหลือสองตัวยืนอยู่ reset ได้แล้วพี่ สองตัวนะพี่ มุมเดิม เหล็กตัวหนึ่งพี่ตัวเดียว พี่เนยมีแฟลชพี่ น่าจะ reset ตัวไกลนะ
ไม่
อ่ะอยู่ใน smoke แล้วนะพี่ ตัวไกลคานมาใกล้ๆแล้ว สวย กินนิ่ม
เป็นไงโรสมึงดูอยู่หรือเปล่ามึงจะรีบไปนอนทำไม ช็อตนี้มึงต้องบูชากูแล้วน้อง
ตอนอยู่ไม่เห็นนะ
กูว่าหลับไปแล้วกูว่าปิด stream กูไปแล้วแม่งบอกกูโม้เนี่ย กูชอบแบบอยากชอบมันเลยอะยิงไม่โดน ถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป